สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมทีกับ rollercoin เกม rollercoin นี่กิจกรรมใหม่ เดี๋ยวผมแปลไทยให้ก่อนนะครับผม อันนี้เขาว่าสำหรับสายเติมคือโคตรคุ้มอะครับ แรงขุดนี่หนึ่งพัน เอ้ย พูดผิดหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น จี เอช นะครับ หรือหนึ่ง หนึ่ง พี เอช นะครับ ก็คือแบบแรงอะ โบนัส หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โคตรสุด จำกัดแค่ สองร้อย ชิ้น ตอนนี้เหลืออีกแค่ สิบหก เครื่อง ราคา สองห้าเก้าจุดเก้าเก้า คือแบบโคตรสุด โคตรโหด ได้เครื่องนี้ไปคือแบบ โอ้ แม่งแจ่ม แจ่มมาก เงินไม่พอ เขาบอกว่าเงินไม่พอ ว้าสำหรับใครที่ <coughs> มีแรงมีกำลังก็จัดนะครับ คุ้มคุ้ม นี่ผมยังทำ quest รายวันไม่เสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปนั่งทำ ได้เห็นกิจกรรมมาเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อน ผมก็สายฟรีนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ <laughs> เหรียญตอนนี้เหมือนแบบยาจกอะ มี หนึ่งจุดเก้า เองอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ มีอะไรจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ส่วน อีพาร์ตตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ ห้าสิบเก้า วันนะ เออ ห้าสิบเก้า วัน ใครยังไม่เล่นก็เล่นซะนะเพื่อนๆ ของฟรี ของฟรี เล่นฟรีได้อะ แต่เราต้องขยันหน่อย ถ้าเราขยันอะ ประมาณสักสามเดือนเนี่ยได้เห็นผลแล้ว แบบเล่นติดๆไว้อะ ขำๆ เอ้ย เนี่ยแต้มกระชูด ต่อไปนี้ได้อันนี้ แล้วก็มาได้อันนี้ ถ้วยรางวัลกิจกรรม แล้วก็มาได้โทเค็น ไอ้ขุดเจ็ดวัน ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่นี่นี่ที่อยากได้คือนี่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  อันนี้เลย อันนี้เลย สามหมื่นหก แจมแจม น่าจะได้นะ เนี่ยได้แน่ๆ แล้วก็ได้เหรียญ ว้าว นี่ แล้วก็ไปยี่สาม ยี่สาม ไม่รู้ไปถึงเปล่า รอดูแล้วกันเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ มาอัปเดตกิจกรรมให้ดู บุยบุย